ในคลิปนี้นะครับเราก็มาต่อกัน หลังจากที่เราได้ลอง สร้าง ตารางลงในฐานข้อมูลที่เรา สร้างขึ้นมาเองนะครับ โดยใช้ SQLite เนี่ยนะครับ ก็สามารถ browse หรือว่าขอดู หรือบางทีใครก็เรียก Explorer ก็ได้นะครับ ขอดูรายละเอียดต่างๆ ของแต่ละตารางในฐานข้อมูลนั้นได้แล้วนะครับ ผ่านทางปลั๊กอินที่ได้ติดตั้งเข้าไปในตอนคลิปแรก ๆ ที่เราได้พูดกันนะครับ ว่ามันทำให้เราเห็นรายละเอียดต่างๆ พวกนี้นะครับว่า มีอะไรมีตารางอะไรบ้าง ข้างในตารางมี attribute อะไรบ้าง และข้างใน แต่ละตารางนั้นมีรายละเอียด หรือมี Data อย่างไรบ้างนะครับ แต่คราวนี้ในการทำงานเขียนโปรแกรมจริงๆ การที่เราจะดูข้อมูลจากในตารางที่เก็บไว้เนี่ยนะครับ เราคงไม่มาติดตั้งปลั๊กอินแล้วมาเปิดดูอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องการเอาข้อมูลพวกนี้ ดึงออกไปใช้ประโยชน์นะครับ ตาม ลักษณะของโปรแกรมที่เราเขียนไว้นะ เพราะการดูแบบนี้มันก็เท่ากับดู โดยใช้เครื่องมือนะครับ แต่ถ้าไม่มีเครื่องมือติดตั้ง เราจะเอาข้อมูลพวกนี้ออกมาใช้ได้อย่างไรนะครับ ในเว็บไซต์ของทาง Flask SQLAlchemy ก็มีการแนะนำเบื้องต้นอย่างง่าย ๆนะครับ ว่า เราสามารถดึงข้อมูลออกมาโชว์ทั้งหมดได้ โดยการ ใส่ชื่อคลาสไว้ข้างหน้านะครับ แล้วตามด้วยคำว่า query แล้วก็ตามด้วยคำว่า all อันนี้คือมีเท่าไหร่เอามาให้หมดนะครับ ประมาณนี้นะ ในกรณีถ้าเป็น user นะครับ ถ้าคลาสที่เก็บข้อมูลหรือตารางที่เก็บข้อมูล ชื่อว่า user ก็ให้ใส่คำว่า user query all นะครับลองมาดูกันนะครับ ของเรานี่ เป็นอันเดียวกันนะครับจากตัวอย่างนะครับ ก็ทำการใส่อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ผมขออนุญาตปิดไปก่อน นะครับ user นะครับ user นะครับ dot นะครับ query นะครับไม่มีตัวช่วยนะ all นะครับ โอเคนะครับ ตามนี้นะ user query all นะครับ ก็คือมีเท่าไหร่ในตารางเอามาโชว์ให้หมดเลยนะครับ ในที่นี้ ก็ กด run นะครับ ตรงนี้ เมื่อกด run ก็จะเจอประเด็นนิดนึงครับว่ามี error เกิดขึ้นนะครับ error ก็จะเข้าตำราเดิมคือ จะพยายามจะบอกว่ามันมีข้อมูลซ้ำนะครับ unique ซ้ำอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ คำว่าซ้ำในที่นี้คืออะไรครับ ก็คือผมมีข้อมูลชุดเดิมที่มันมีอยู่ในตารางแล้วนะครับ ซึ่ง username ที่ชื่อว่าธนรัตน์เนี่ยมัน ไม่มีแล้วนะครับคือมันมีอยู่ในตารางแล้วมันเพิ่มอีกไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ ขออนุญาตนะ ผมจะปิดตรงนี้ไปเลยนะครับ โดยการคอมเมนต์นะครับ control slash นะครับปุ๊บ คอมเมนต์ไปเลยนะครับ เพื่อให้ไม่มี ประเด็นนะครับ ก็คือเปิดขึ้นมาปั๊บ เอาข้อมูลมาดูเลยนะครับ ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องเซฟนะครับ ตามนี้นะ กด run นะครับ ออกมาไหมข้อมูลออกมาไหมครับ ไม่ปรากฏออกมานะครับ ไม่ปรากฏออกมาทำไมไม่ปรากฏออกมาครับ ก็เพราะว่า มันออกมาอยู่นะแต่มันไม่ได้ปริ้นนะมันก็เลยไม่ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีผมจะปริ้นนะครับ พิมพ์ตัวนี้นะครับปริ้นนะครับปริ้นแล้วก็วงเล็บเปิดครอบไว้นะครับแล้ววงเล็บปิดนะครับครอบตัวนี้ไว้นะครับ ทำการ รันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่า ข้อมูลที่วิ่งออกมานะครับดูจากข้างล่างนี้นะครับที่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บ พอดีเมื่อกี้ไปเช็คคลิปละ ซูมเนี่ย มันซูมในจอผมแต่มันในคลิปมันไม่ซูมนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ มี magnify เดี๋ยว งั้นอาจจะเซตให้เป็น แว่นขยายนะครับ เดี๋ยวนะปุ๊บ แว่นขยายอยู่ไหนเอ่ยปุ๊บ อันนี้ go to setting change magnify ไม่เอา full screen ครับเอาเป็นเลนส์เอาเป็นเลนส์แล้วกันนะ จะได้เห็นนะครับ ผมซูมเข้าไปตรงนี้แล้วกันนะครับ น่าจะได้แหละตอนนี้ซูมเข้าไปนะครับสังเกตดูนะครับ มันจะมีคำตอบที่ปริ้นออกมานะครับคำตอบนี้มันจะอยู่ในรูปแบบของ list นะ ถ้าเราสังเกตดูดีนะครับ หรือมันดูยากกว่าเดิม <laughs> นะครับเป็น list ผมว่าซูมเอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า magnify เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวกด Ctrl บวกก็ได้นะครับให้มันตัวใหญ่ขึ้นนิดนึง นะครับเดี๋ยวค่อยย่อเอา มันจะเป็น มีบรรทัดแรกเป็น admin นะครับ บรรทัดที่2เป็น guest นะบรรทัดที่3เป็น user 01นะครับ บรรทัดที่4เป็นธนรัตน์ประมาณนี้นะครับ ไอ้คำว่า user นี่มาจากไหน ก็มาจากในคลาสที่เราเขียนโปรแกรมไว้นะครับ ถ้าเรากลับไปดูในคลาสนี้นะครับ มันจะมี method ตัวหนึ่งเนาะที่ผมเคยแนะนำว่าชื่อว่า repr นะครับ represent เนี่ยนะครับ ก็จะสะท้อน ข้อมูลคือ user และตามด้วยชื่อของ username นะครับ ก็คือเป็นข้อมูลของ user admin ข้อมูลของ user guest ข้อมูลของ user 01 และข้อมูลของ user ธนรัตน์ นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 บรรทัดด้วยกัน นะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ โชว์มานะครับ อันนี้คือโชว์ทั้งหมดนะครับ ข้อมูลมีเท่าไหร่ก็คือเอามาโชว์ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะโชว์บางส่วนนะครับ โชว์ข้อมูลบางส่วน เราก็สามารถทำอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ user นะครับ ชื่อ class เนาะ query นะครับ query นะครับ query dot นะครับ dot filter นะครับ filter underscore by นะครับวงเล็บนะครับ username นะครับ จะเอาคนเดียวเนาะ username เท่ากับ admin นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ dot first ด้วยนะ dot first เผื่อมีหลายอันเราเอาอันแรกมาอย่างเดียวนะครับ first dot first นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่คือข้อมูลของคนแรกนะครับลองรันดูเนาะอ้าวรันได้เหมือนกันแต่ทำไมไม่โชว์ อ๋อ ลืมใส่ print นะ print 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 นะครับ print ออกมาดูนะครับ print ครอบไปเลยนะครับเอารันดูนะครับก็จะได้นี่ครับ พอบอกว่าให้ฟิลเตอร์หรือก็คือให้กรองเอามาจากเฉพาะ user ที่มี username ที่ชื่อว่า admin เท่านั้นก็จะได้มา 1 บรรทัดนะครับ ด้านล่างได้มาตามนี้นะครับ user.first นะครับอ้าวข้อมูลมันไม่ได้มีแต่ user name เนี่ยมันมีอย่างอื่นด้วยนี่ มีอีเมล มี ID นะครับ โชว์ยังไงนะครับ ก็ใส่จุดข้างหลังเนาะ ตามด้วยอีเมลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอีเมล ได้ไหมเอ่ยชึบก็ได้อีเมลออกมานะครับตามนี้เลยนะครับ admin นะครับ at example นะครับ ให้มองว่าของที่ได้จากการดึงหรือฟิลเตอร์มาเนี่ยเป็น object 1 object นะครับ ซึ่ง object 1 object นี้ก็จะมีรายละเอียดก็คือมี attribute ตามสอดคล้องกับคลาสนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะบอกว่าไอ้ object นี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของ attribute ได้เลยนะครับ เพื่อให้มันโชว์ออกมานะครับ ตามนี้เลย อันนี้คือตัวที่เก็บไว้นะครับเช่นเดียวกันถ้าอยากดู ID ก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น ID ครับ แล้วก็โชว์ขึ้นมานะครับ ก็จะได้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเบื้องต้นในการดึงเอาข้อมูลออกมาใช้นะครับ โดยไม่ต้องใช้ไอตัว plugin ที่อยู่ใน Visual Studio Code นะครับ ก็คือเขียนดึงออกมาดูได้นะครับ ว่าข้อมูลมันเก็บไว้อย่างไรมีอะไรบ้างนะครับ เพียงแต่ผมพาเราใช้ตัวนี้เนื่องจากว่าจะได้เห็นภาพรวมๆก่อนนะว่าข้อมูลตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ แล้วดึงข้อมูลออกมาใช้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่มีคำว่า ID มีคำว่า first อย่างเดียวก็เอามาเฉพาะตัวที่มัน return นะครับ ก็คือที่เราเขียนไว้ในคลาสถ้ามัน return อะไรก็ได้มาอย่างนั้นเลยนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ นะครับ อาจจะมีคำถามว่าอาจารย์แล้วถ้าไม่มี first ล่ะถ้าไม่มี first ได้ไหมนะครับ ก็เอาเฉพาะที่เป็นแอดมิน ถ้ามีแอดมินหลายคนก็เอามาโชว์ให้หมดได้ไหมนะครับคำตอบก็คือไม่ได้นะครับไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไรครับเขาบอกว่าไอ้ตัว query เนี่ยจะใช้ร่วมกันกับตัว first กับตัว all เท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีนะว่าถ้าจะเอามาเป็นกลุ่มจะเอาของมายังไงนะครับ ในเบื้องต้นก็คือถ้ามีการ filter by นะครับ เราก็ใช้คู่กับ first นะครับ ถ้าอยากดูทั้งหมดเลยก็ใช้คู่กับ all นะครับ อันนี้คือข้อมูลที่สามารถดึงออกมาใช้งานได้ครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะเราจะลองไม่เอาตามตัวอย่างแล้วเราจะลองกำหนดโจทย์ของเราแล้วก็ลองสร้างเลียนแบบแนวทางในการทำของเขาดูนะครับว่ามันทำได้ประมาณไหนอย่างไรนะครับ เพื่อให้ความเข้าใจเรามันมีมากขึ้นนะ